ສະບາຍດີ LT Vision นักลงทุนเวียดนามสนใจลงทุนโครงการไฟฟ้าพลังงานลมแขวงสะหวันนะเขต เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ ท่านเวียงทวีสอนเทพจันทร์รองเจ้าแขวงสะหวันนะเขตได้ให้การต้อนรับผู้อำนวยการบริษัทไฟฟ้าตะวันออกของเวียดนามและคณะ โดยทั้งสองฝ่ายได้หารือแนวทางการลงทุนโครงการไฟฟ้าพลังงานลม โดยบริษัทแจ้งความประสงค์จะเข้ามาสำรวจและศึกษาความเป็นไปได้ในการลงทุนผลิตไฟฟ้าพลังงานลมที่เมืองนองและเมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต ซึ่งบริษัทมีความพร้อมทั้งในด้านการเงินทุนประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตลอดจนประสบการณ์ด้านดังกล่าวในเวียดนาม โดยการลงทุนผลิตไฟฟ้าพลังงานลมที่เมืองนองและเมืองเซโปน บริษัทต้องการพื้นที่ประมาณ 2,000 เฮกตาร์ โดยพร้อมที่จะลงพื้นที่เพื่อสำรวจและตรวจวัดแรงลม ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 6 เดือน และจะเสนอขอลงทุนติดตั้งกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้าให้แล้วเสร็จภายในปี 2568 โอกาสนี้ครับท่านรองเจ้าแขวงสะหวันนะเขต แสดงความพร้อมให้การสนับสนุนบริษัทที่สนใจจะเข้ามาลงทุนในแขวงสะหวันนะเขต และมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของแขวง ติดตามและประสานงานเรื่องนี้ รวมถึงการดำเนินการของบริษัทต่างๆ ที่ได้รับสัมปทานที่ดินในเมืองนองและเมืองเซโปน ทางนี้ครับ เมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมา รองเจ้าแขวงสะหวันนะเขตนำคณะเดินทางไปเยี่ยมชมโครงการผลิตไฟฟ้าพลังลม ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการติดตั้งกังหันลมบนภูเขาที่เมืองฮองฮัว จังหวัดกวางจิ เวียดนาม ซึ่งคาดว่าจะทดลองผลิตไฟฟ้าในเดือนกรกฎาคมปี 2565 แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี